ครับ สวัสดีครับ เพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หมอปุณสักลายมือเศรษฐีได้มาสัญจรนะครับ ที่ ร้านคุณกุ้งกดสิวนะครับ มาดามคิกกี้นะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ครับ สวัสดีครับ มาจากไหนกันเอ่ย
มาจากอำเภอทรายทองค่ะ
อ๋อครับ แล้วติดตามเพจหมอปุณได้ยังไงครับ รู้จักเพจหมอปุณได้ยังไง
เอ่อรู้จักเอ่อจากเพจมาดามกิ๊กอะค่ะ ก็เลยเห็นมาดามกิ๊กเขามาหาหมออาจารย์ปุณอย่างเงี้ยเราก็เลยติดตาม
อ๋อ ครับ แล้วก็ติดตามมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะ ก็เลยตัดสินใจมาสัญจรที่นี่ก็เลยตัดสินใจมาสักเลย
ค่ะเพราะตั้งใจจะไปสักที่อะไรนะคะตำหนักท่านอยู่แล้วไงแต่เออท่านมาที่กำแพงเพชรก็นึกว่าเห็นใกล้ก็เลยมา
ครับ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันด้านในครับ
ค่ะขอบคุณ
แต่วันที่ยี่สิบที่จะไป อะไรนะ
ลาดกระบังใช่ไหม
เออลาดกระบังลูกสาวอยู่นั่น
นะครับบาง
ลูกสาวบอกว่า ให้พี่สาวเขาเพจไปอยู่ว่าจะไปหาหมอ
โอเคครับ ครับ ยังไงครับ สองคนนี้
อยากมาค่ะเจอเจอในเพจ
ครับผม อืม
ก็เลยทักไปถามก็เลยเขาก็เลยบอกว่าวันที่สิบสี่นี้ที่นี่ก็เลยมา
ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันด้านในครับ มาด้วยกันเหรอครับ ครับ โอเคครับ
เออ ทำไมทำไมตัวเล็กน่ารักจังอ่ะ
ครับ สอบถามนิดนึงครับ มาจากไหนเอ่ย
ครับ ก็นี่นะครับ จากกำแพงเนี่ย
โอเคครับ
กำแพง
แล้วติดตามเพจหมอปุณได้ยังไงครับ
ก็พอดีมีเอ่อพี่ที่อำเภอครับ อยู่เขาไปสักมาก่อนที่พิโลกเราก็ถามมาก็ว่า
อ๋อ
เพจไหนอะไรยังไงก็ติดตามมาก็ว่ามานี่ก็เลย
โอเคครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างในครับ